อืม หืมนี่ยากสัตว์
อะไรไมโครเวฟ
ไปกู
<chuckles>
กูไปดำเลยนะ
<chuckles>
อังคาร
โอ้
โอ้โอ้โอเค
บอกโซน อ่ะไปโซนโซนโซนนั้นนะแต่เฉดนะมันมันมีเฉดอีกนะ
อังคารมันสีนี้
เอ้าผมไปนึกถึงดาวอังคารชิบหายแล้ว
<laughs>
<chuckles>
ไอไอเกมคำที่สองคำที่สอง
คำที่ คำที่สอง
เออวะจริงๆมันก็ดาวดาวแต่ไอ้เหี้ยดาวอังคารหรือเปล่า
แต่มันไม่ได้พูดว่าดาวไง <chuckles> พี่น่าจะถูกแล้วแหละ
อาจารย์จะมาพูดอาจารย์จะมาพูดอังคารเนี่ยเหี้ยอังคารมันต้องออกเรื่องเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มึงอย่ามึงอย่าฉีกแบบของกูนะน้ำลึกแล้วไปทุ่งหญ้าเนี่ย <laughs> โอ้ทุกคนแม่งไม่ตรงเลยตอนแรก
<chuckles>
เอ่อ
เนี่ยอันเนี้ยมึงเอาไปเล่นกับคนดูได้อีกแล้วเดี๋ยวไหม
โอ้มันยากเกินนะพี่
แต่ใช่ใช่มันยากมันยาก
เอ่อ
บางคนเหมือนจะมีคนแบบน่าจะสี เฉดไม่ตรงอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
อืม Day D A Y อะ
ฮะ
D A Y
D
Day อะ
A Y
Day หรือไม่เอ้ย D A T E ดีกว่าเดทดีกว่าที่แปลว่า วันอะ
เดท
เออ
โอเค
แต่ละวัน
กูไปนี่เลยแล้วกัน
<coughs>
วันเหรอ อันนี้ปะวะ
อย่ามาอยู่ใกล้ผมดิ
ไอ้นี่กูเอาตรงนี้ไม่ใกล้เอาแค่ใกล้ๆอ๋อไอ้นี่มันกูเพิ่งจะเห็นว่าแม่งมีสอนเล่นด้านข้างเว้ยมันจะบอกว่า
ฮะ
ทำไม
คำคำใบ้แรกให้คอกคอกไว้แต่ว่าคำใบ้ที่สองอ่ะให้เคาน์เตอร์คอกไว้ก็คือคำแรก ตามเข็มนาฬิกาคูที่สองเอ่อทวนเข็มนาฬิกา
อ๋อ ไม่แล้ว ตอนตอน ตอนตอนเนี้ยงงว่าทำไมไปนู่นกันหมดแล้ววะ
ก็มึงบอกสีเหลืองอะไอ้เหี้ย อ้าว
เอ้ยเออพี่วันอังคารมันสีชมพู
เอาเหรอ
<chuckles> พี่มึงก็พากูไป <chuckles> ผมก็นึกเออไอ้เชี่ยวันเกิดกูวันอังคารก็สีชมพูอะไรของกูวะเนี่ย
แล้วแล้วสีเหลืองมันวันนี้อะไรอ๋อเออวันสีเหลืองมัน
กูก็ว่าทำไม ก็ว่าทำไม
สีวันจันทร์
สีเหลืองวันจันทร์เหี้ยอังคารสีชมพู
ก็ว่าทำไมไปนู่นกันหมดเลยวะ <laughs>
ไอ้เหี้ยกูเป็นคนบ้ากูก็งงเหมือนกันแหละ
<laughs>
กูหลอนตามไปเฉยเลย
ไอ้ไอ้นี่ก็อุตส่าห์แบบพยายามจะช่วยให้กลับไปที่เดิมยังจะเสือกไปซ้ายกันต่อ
ไอ้เหี้ย <laughs> โคตรเหี้ยเลย
โอ้ไม่ไหววะ
เหี้ย
เออ
โหคะแนนติดลบเลยป่าวะเมื่อกี้แม่ง
<chuckles>
<laughs> กูอุตส่าห์ดึงออกมา <chuckles>
มึงดึงดึงไม่กลับอ่ะดึงไม่มา
อืม